HondaGROM Mod It Yourself แต่งใหญ่…ใส่ให้สุด พร้อมสนุกไปกับ Bolt On and Washer เพื่อความง่ายในการแต่งหลากหลายสไตล์ ด้วยตัวเอง ไม่ว่าสิ่งไหน ที่ใครๆบอกว่าไม่ใช่ แต่ ชีวิตเราต้องเลือกเอง ทั้งเส้นทางที่จะไปและสไตล์ที่จะเท ด้วยชุดเกียร์ห้าเกียร์ ไม่ว่าเส้นทางไหน เราก็ไม่กลัว ทั้งถังน้ำมันที่บรรจุได้หกลิตร รับรอง อึดทุกเส้นทาง และเรือนไมล์แบบดิจิตอล Full แอล ซี ดี Panel ไฟหน้าส่องสว่างแบบ Full แอล อี ดี Headlight เราให้ HondaGROM พาทุกท่านไปในที่ที่คุณเลือก และที่สำคัญ ฟรี Gift Voucher หนึ่งหมื่น บาท
Mod it yourself แต่งใหญ่…ใส่ให้สุด
ที่ Honda สาธุเจริญยนต์พระรามสาม